พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ด้วยสิ้นสุดใจ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ พระคำนำชีวิตสำหรับวันนี้ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ขอเชิญชวนคุณผู้ฟังนะครับเตรียมตัวเตรียมใจ ไปร่วมถวายเกียรติแด่พระเจ้านมัสการพระเจ้าร่วมกับพี่น้องในความเชื่อของเราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นที่คริสตจักรที่บ้านที่กลุ่มสามัคคีธรรมหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่ใกล้ที่สุดสำหรับท่านที่เหมาะสมที่สุดสำหรับท่านและที่ท่านผูกพันชีวิตเติบโตอยู่ที่นั่น ร่วมรับใช้พระเจ้าร่วมถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เกียรติผู้นำของท่านในคริสตจักรที่นั่นรับฟังคำสอนรับฟังคำเตือนสติรับฟังคำพยานชีวิตหนุนใจซึ่งกันและกันเพื่อที่เราจะได้เติบโตขึ้นในความเชื่อและในขณะเดียวกันเราก็จะได้มีโอกาสเสริมสร้างให้พี่น้องร่วมความเชื่อของเราได้เติบโตขึ้นจากชีวิตของเราจากการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าจากการนมัสการพระเจ้าจากชีวิตของเราด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับที่สำคัญอีกประการหนึ่งผมอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับผมอยากจะหนุนใจจริงๆเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้เด็กๆวัยรุ่นเด็กๆลูกหลานไม่ค่อยเข้าโบสถ์นะครับไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการนมัสการพระเจ้าดังนั้นเราทั้งหลายในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรายังมีอิทธิพลยังพอจะมีกำลังในการที่จะนำพวกเขานะครับสอนเขาชี้นำเขาเตือนสติเขาพาเขาไปนมัสการพระเจ้าด้วยนะครับเพราะถ้าเราไม่ช่วยเขาไม่นำเขาตั้งแต่ตอนที่เขาอายุยังน้อยอยู่นะครับเมื่อโตขึ้นแล้วโอกาสที่เราจะนำเขาโอกาสที่จะเห็นเขานมัสการพระเจ้าติดตามพระเจ้าก็ริบหรี่ลงเรื่อยๆนะครับอย่างน้อยเมื่อเขายังเด็กอยู่เราก็ต้องทุ่มเทครับพาเขาไปโบสถ์พาเขาไปนมัสการพระเจ้าร่วมกับเรา แม้ว่ามันจะเหน็ดเหนื่อยปานใดก็ตามนะครับเราต้องดำเนินชีวิตให้เป็นแบบอย่างสำหรับลูกๆของเราครับเพื่อว่าเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาก็จะระลึกถึงและจะผูกพันกับคริสตจักรและที่สำคัญที่สุดพระคำของพระเจ้าก็จะตกลงไปในชีวิตที่บริสุทธิ์ของเด็กๆที่ไร้เดียงสาของเขาเมื่อเติบโตขึ้นชีวิตของเขาก็จะได้รับการเสริมสร้างด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระเจ้าที่ได้หว่านที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ตกอยู่ในชีวิตของเขาไม่มากก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายอีกไม่นานก็จะหมดวาระของเราแล้วนะครับชีวิตของเราก็จะแก่ตัวลงและมีแต่ที่จะเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆดังนั้นหน้าที่ของเราสร้างคนรุ่นใหม่ครับพาคนรุ่นใหม่พาลูกของเรานี่แหละพาหลานของเรานี่แหละที่เรายังมีโอกาสพาไปได้พาไปในตอนนี้เพราะว่าถ้ารอต่อไปเมื่อเขาโตขึ้นเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่มันก็จะสายเกินไปเสียแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันอาทิตย์ก็จะเป็นพระธรรมสดุดีนะครับ สำหรับพระธรรมสดุดีวันอาทิตย์นี้อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าผมจะอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถึงข้อหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ ซึ่งผมก็จะขออ่านในพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับประชานิยมที่ได้มีการประพันธ์เป็นรูปแบบของกลอนแปดนะครับและก็ขอหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับที่ท่านจะได้อ่านพระคัมภีร์ที่อยู่ในมือของท่านไปพร้อมๆกันควบคู่ไปพร้อมกับตอนที่ผมอ่านพระธรรมสดุดีเป็นลักษณะของกลอนแปดไปด้วยทั้งนี้ก็เพื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้มีความเข้าใจในพระคำของพระเจ้าได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถึงข้อหนึ่งร้อยห้าสิบสองมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟัง มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คำสั่งสอนบัญชา น่าอัศจรรย์ ข้าถือมั่นหมดหทัยไม่เฉยนิ่ง อธิบายคำสอนให้ เข้าใจจริง ปัญญายิ่งนำสู่ผู้ ไม่รู้เลย ข้าอ้าปากหอบกระหายใครได้รับคำกำชับ พระบัญชา มาเฉลย โปรดหันมา เมตตา อย่าละเลย เหมือนเช่นเคยปราณีชน คนรักองค์ ขอรักษา ข้ามิให้ ได้ล้มลง ดังที่ทรงสัญญาไว้ ไทยประสงค์ อย่าให้ความชั่วช้า กล้ายืนยง ทรนงชนะข้า จงปราชัย ขอช่วยข้า ให้พ้น คนกดขี่ เพื่อข้านี้เชื่อบัญชา พระยิ่งใหญ่ ประทานพรโดยสถิต ชิดกายใจ บัญญัติไทยโปรดสอนข้า อย่าทรงเลือน น้ำตาข้า เอ่อนองหมองมิคลาย ไม่ขาดสายดุจแม่น้ำยามไหลเลื่อน เนื่องจากว่า ประชาชน คนเฉยเชือน หลบหน้าเบือนบัญญัติไทย ไม่ทำตาม พระเจ้าทรงชอบทำดีปฏิบัติ บทบัญญัติ ก็ถูกต้อง อย่ามองข้าม กฎที่ทรงประทานนี้ ก็ดีงาม ล้วนให้ความยุติธรรม เลิศล้ำดี โทสะสุมข้าไม่ เหมือนไฟเผา มันรุมเร้าแรงฤทธิ์ พิษเหลือที่ เพราะศัตรู ไม่สนใจ ในวจี ที่ภูมิ ดำรัส ตรัสบัญชา พระสัญญาพระองค์แท้ แน่นอนใส ผู้รับใช้ รักกฎมาก เป็นหนักหนา ข้าต่ำต้อย ถูกเหยียดหยามประนามนา แต่ตัวข้า ไม่ทิ้งกฎ ทั้งหมดเลย ความชอบธรรม ของพระองค์ ดำรงนาน ตลอดกาลขานคำพร่ำเปิดเผย บทบัญญัติ ของพระองค์ คงเหมือนเคย ทรงเฉลยความจริงสิ่งสำคัญ ข้าพระองค์เดือดร้อนค่อนอกตรม ทุกข์ระทมตรมใจ สุดไหวหวั่น แต่บัญญัติขององค์พระทรงทัน นำสุขสันต์มาให้ ได้เปรมปรี คำสอนของพระองค์ทรงชอบธรรม ดีเลิศล้ำตลอดกาล นานเหลือที่ โปรดประทานข้าให้ เข้าใจดี ข้าจึงมีชีวีได้ ไม่วายปราณ ข้าพระองค์พร่ำเพรียกร้องเรียกหา พระเจ้ามาจากหัวใจ ใครฟังขาน พระเป็นเจ้า โปรดตอบข้า คอยมานาน ข้ากอบการดีงาม ตามบัญชา ข้าพระองค์เรียกร้องแซ่ซองทูล โปรดเกื้อกูลช่วยเหลือเอื้อเฟื้อข้า ข้าจะทำตามตัวบท กฎนั้นนา โปรดนำพา ข้าไป ให้ถูกทาง ก่อนอรุณรุ่งฟ้า ที่วาวัน สุริยันก่อนไขแสงแจ้งกระจ่าง ข้าทูลขอให้ทรงช่วย ด้วยไว้วาง สัญญาสร้างหวังใจ ในวจี ตลอดคืนทอดถอนนอนไม่หลับ อยากระงับงีบลง งงเหลือที่ เพราะเพ้อพร่ำภาวนายามราตรี สดุดีคำสอนขอพรองค์ พระเจ้าข้า เพราะพระองค์ทรงรักมั่น เงี่ยพระกันสดับแจ้งแห่งประสงค์ เพราะพระองค์ทรงดีแน่ แท้เที่ยงตรง ได้โปรดทรงรักษาจิต ชีวิตพลัน ผู้ข่มเหงใจโหด โฉดชั่วช้า ใกล้เข้ามา ทุกทีแล้วไม่แคล้วมั่น เขาเป็นผู้ไม่ถือกฎ บทสำคัญ ไม่มีวันปฏิบัติ บัญญัตินา ข้าแต่องค์พระเป็นเจ้า เหล่าข้าไส ประทับใกล้ ทรงสถิต ชิดปวงข้า พระสัญญา ของพระองค์ทรงสรรมา เป็นวาจา ถูกถ้วน ล้วนแท้จริง นานนักหนา ข้าเรียนรู้อยู่ลึกซึ้ง ข้าทราบถึง คำสอนไทยไว้มากยิ่ง โปรดประทานคำสอนให้ ไม่ประวิง อยู่เป็นมิ่งขวัญคง ดำรงนาน คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับได้กล่าวถึงว่าพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นพระบัญญัติของพระเจ้าและที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่พระบัญญัติที่จะให้เราอ่านแล้วก็ฟังแค่นั้นเองนะครับแต่กำลังบอกว่าเราจะต้องปฏิบัติตามพระบัญญัตินั้นด้วยครับซึ่งในลีลาการเขียนพระคำของพระเจ้าแปดข้อแรกนี้นะครับผู้เขียนต้องการอยากจะบรรยายให้รู้ว่าเขาต้องการให้พระคำของพระเจ้านำย่างเท้าของเขา เขาต้องการเชื่อฟังพระบัญญัติและข้อบังคับของพระเจ้า เขาร้องไห้เพราะผู้คนหันหลังไม่ปฏิบัติตามกฎบัญญัติของพระองค์ และในตอนท้ายๆเขาก็ได้ให้สัญญาอีกครั้งหนึ่งว่า เขาจะเชื่อฟังกฎเกณฑ์และพระโอวาทของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับผู้เขียนพระธรรมสดุดีกำลังอธิบายให้เราได้รู้ว่าท่านมีความเข้าใจและมีความรู้สึกอย่างไรต่อพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับ ท่านได้บอกว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตและยังเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เป็นความปิติยินดีและเป็นนิรันดร์ เขาได้เรียนรู้ว่าพระคำของพระเจ้านั้นสัตย์ซื่อและเป็นจริงอยู่เสมอและถูกต้องเสมอ เขาทวินหาพระคำของพระเจ้า เพราะพระคำทำให้เขาเกิดความเข้าใจมีปัญญาและที่ดีที่สุดนั้นก็คือพระคำของพระเจ้าได้บอกเราให้รู้จักเรื่องราวของพระเจ้าผู้ทรงประทับสถิตอยู่กับเราเสมอนะครับ คุณผู้ฟังครับและเพื่อเป็นการปิดท้ายสำหรับรายการของเราในวันนี้ครับผมจะขอเชิญชวนคุณผู้ฟังที่เราจะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงทำให้พระคำของพระองค์เป็นกฎเกณฑ์ของข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์มีความชื่นชมยินดีในพระคำของพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์มุ่งหน้าไปเพื่อพระสิริของพระองค์ ให้ข้าพระองค์เลือกความบริสุทธิ์ ให้ข้าพระองค์มีความหวังในพระสัญญาของพระองค์ และขอให้ข้าพระองค์ได้บากบั่นไปสู่พระองค์ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับชีวิตวิญญาณจิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทูลอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป สวัสดีครับ
ท่านอยากจะพ้นจากความบาปของท่านหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตท่านอยากมีชัยเหนือความชั่วร้ายนั้นหรือจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ฤทธิ์อนันต์ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศ จรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น ท่านอยากจะพ้นจากความบาปกิเลสหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตจงสารภาพความผิดบาปต่อพระเจ้าจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ฤทธิ์อนันต์ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น ท่านอยากร้องเพลงสดุดีทุกวันหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตอยากปฏิบัติพระเยซูทุกวันหรือจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมีในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ฤทธิ์อนันต์ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้นอัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้นอัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น